สวัสดีครับ ร้านบอยเซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมารีวิวคลัตช์ ซี เอฟ สามร้อย อ่า เรามีอะไรจะมาแนะนำ ตอนนี้ทางร้านมีเหล็กหนา สองมิลครึ่ง มีจำหน่ายแล้วนะครับ สำหรับรถลูกค้าที่เวลาไปซื้อผ้าคลัตช์มาระยะระระยะชามมัน มันไม่ได้นะครับ มันนั่งนะครับ หรือว่าชามคลัตช์สึก เราไม่อยากจะเปลี่ยนชามคลัตช์ใหม่ เราก็ไปกลึงตัวหน้านี้ออก แล้วเราก็ไปเพิ่มแผ่นเหล็กเข้าไป เพื่อให้ระยะชามไม่นั่ง แต่วันนี้เราจะมาสอน รถเดิมๆออกใหม่จากศูนย์นะครับ แต่จะใส่คลัตช์แต่งชุดเบื้องต้น แกะเลย อันนี้อันนี้ถอดมาแล้วครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าชุดคลัตช์ผ้าคลัตช์พวกนี้ต้องแช่น้ำมันก่อนนะครับ แต่วิธีทำเราข้ามขั้นตอนไปมันจะเลอะครับ ของเดิมก็จะประมาณนี้ ถอดออกมาก่อน ถอดออกมาให้หมดเลย รวมทั้งแหวนสปริง ตัวในนี้ จะมีสองแผ่นครับ อ่า เขาเรียกตัวสโลคัตอะไรก็ตามจะเรียกยังไงก็เรียกนะครับ อ่า เอาเข้าใจง่ายก็คือแหวนสองตัวเนี้ยเนี่ยเอาออกหนึ่ง เอาอีกอันตัวออก เอาแม่เหล็กมาก็ได้ ออกยากอะอ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ เอาครับ ตัวนี้นะครับ สองแผ่นนี้ แล้วเวลาเราจะแต่งเข้าไปคือยังไง ก็แผ่นเล็ก มันมีสามแผ่น ตัวในสุดมันก็จะเป็นแผ่นเล็ก เราเอาสามตัวเนี้ยออกเลย แล้วก็เอาแผ่นเต็มแบบนี้เข้าใส่ดูขนาดนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นี้สมมุติแช่น้ำมันแล้ว เราก็เรียงไปแบบนี้ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ ก็เรียงตามปกตินะครับนะครับ อ้าว เดี๋ยวเองมือเองถนัดใส่ส่วนเดี๋ยวก่อน แผ่นเหล็กของเดิม มีสามแผ่น แผ่นเหล็กเต็มนะ ส่วนแผ่นเล็กจะมีหนึ่งแผ่น แผ่นเล็กไม่เปลี่ยนนะ แผ่นเดิมเนี่ย มันจะหนาอยู่สองมิล แต่แผ่นแต่งเราอะมันจะหนาสองมิลครึ่ง อ่า ดูด้วยสายตาก็ได้ไม่ต้องวัดอ่ะ เองวัดดูดิว่าตัวเนี้ยมันมีเท่าไหร่มดนี่แหละมดนี่แหละ ว่ามันหนาเท่าไหร่ ชามนี่ผมผมจะไม่แกะละแต่ผมจำได้ว่ามันมีเท่าไหร่ ผมจะบอกให้ ชามนอกชามในเดิมนะ วัดดู เช็ดหน่อยสิ
สอง สาม ยี่สิบ
ยี่สิบ ชามจะมีอยู่สิบเจ็ด ของเดิมอันนี้มันไม่สึกนะครับมันออกร้านมาใหม่ ก็คือ เราอยากได้ระยะที่มันเพิ่มขึ้นเราเอานี้ใส่ แผ่นนั้นออกหนึ่งแผ่น อันนี้สมมุตินะครับ แต่สำหรับรถใหม่ก็ซื้อแค่ผ้าคลัตช์ไปก็ได้ เนี่ยยี่สิบครึ่งละมันก็จะเพิ่มขึ้น มันหักลบกันแล้วก็สามมิลครึ่งละ เพราะว่าชามนั่งอยู่สิบเจ็ด ผ้าคลัตช์มันมียี่สิบ ยี่สิบลบเจ็ดเหลือสาม สมมุติเรากึง กึงออกไป ข้างละครึ่งมิล ชามนอกชามใน เราก็เอาแผ่น เหล็ก สองมิลครึ่งสองแผ่นเข้าไปเติมเข้าไปมันก็เพิ่มเป็นหนึ่งมิลเท่าเดิม นี่นะกรณี ของชามคลัตช์ไหม ชามคลัตช์สึก แต่สำหรับรุ่นใหม่เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แผ่นเหล็กตัวนี้ หรือว่าผ้าคลัตช์เราไปซื้อมามันบางเราก็เพิ่มตัวนี้ได้มันไหลหาได้หมดครับสำหรับคลัตช์แต่ง ก็เลี้ยงประมาณนี้อ่ะเลี้ยงเข้าไป จะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ ส่วนแผ่นเล็กสองบนก็ไว้ข้างบนเหมือนเดิม อ่า แผ่นสุดท้ายเราจะเรียงในช่องเดียวกันทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่มีเรียงเหมือนเจ้าอื่นที่ต้องไขว้แบบของเดิมนะ เพราะว่าในช่องเดียวกันเนี่ยมันกระจายแรงบิดได้เยอะกว่า มันมันจะยันไว้ทุกแผ่นเลย เวลาคลัตช์หมดมันก็ไม่ไปนั่งบ่าตัวนี้ครับ มันจะใช้จนหมด ประกบตามเดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับประมาณนี้